สวัสดีค่ะ มีใครตื่นเช้ามาออกกำลังกายบ้างไหมคะ อ่ะวันนี้กุ๊กจะพาไปออกกำลังกายนะคะ ก็คือจะเป็น อ่ะคล้ายๆ HIIT เลยนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆนะ ทำสามสิบท่าละสามสิบวินะคะ เบรกสิบวิ แล้วก็มีทั้งหมดสี่ท่าไม่ยาก แล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นกระชับกล้ามเนื้อนะคะ สี่ท่าเหมือนกัน โอเค พร้อมแล้วนะคะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวจับเวลา ท่าไหนที่ใครกระโดดไม่ได้ก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ ใช้ก้าวย่อเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวอร์มกล้ามเนื้อก่อน
มาเริ่มตอนแรกกันเลย เราจะวอร์มเบาๆนะคะ สองท่านะ เริ่มจากจ็อกกิ้งเบาๆค่ะ เปิดมาก็จ็อกกิ้งเลยเนาะ ใครที่กระโดดสูงๆไม่ได้ก็แตะปลายเท้าเบาๆนะคะ นิดเดียวพอ มา หายใจลึกๆออกยาวๆนะคะ หมุนหัวไหล่นิดนึง ใครที่ตื่นมาออกกำลังเช้าๆนะคะ กูว่าดีนะ รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเลยค่ะ ขยับขึ้นขยับลง มาต่อไปเราจะกระโดดนะคะ อ่า เหมือนตอนเด็กๆที่เรากระโดดตบมือนะคะ ตอนเด็กๆรู้สึกว่าตัวเบานะ โดดได้ โตมารู้สึกว่ามันทำไมตัวเราหนักอย่างนี้นะ ไม่เหมือนตอนเด็ก ตอนเด็กเล่นแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้มา โดดตบนิดเดียวเหนื่อยแล้วนะคะ โอเค มาค่อยๆเนาะ โอเคค่ะ มาเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ เราจะทำ Squat นะคะ แล้วก็เอาขาข้างขวาไขว้ไปทางข้างซ้าย น้ำหนักอยู่ที่ขาหน้านะ ไม่ได้อยู่ที่ขาหลังนะคะ พร้อมแล้วย่อ แล้วก็ไขว้ขาค่ะ อย่าให้หัวเข่าด้านหน้าเลยข้อเท้านะคะ พยายามถอยขาให้ไกลๆ ตัวตรงๆเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ดีค่ะ ไม่บิดหัวเข่าด้วยนะ เข่ากับปลายเท้าจะต้องไปทางเดียวกัน ค่ะ มาน้ำหนักลงขาหน้านะ มาย่อเยอะๆเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก มา ห้าวินะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เบรกนะคะ เบรก สิบวินะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ สลับ โอเค เราจะไปฝั่งนู้นนะ ข้างขวานะคะ อ่ะ งอเข่านะคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลย ย่อ ขาซ้าย ไขว้ อย่าลืมน้ำหนักลงขาหน้า ย่อเยอะๆเลยค่ะ ดูด้านข้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หา balance ดีๆ ทิ้งเข่าด้านหลังลง สิบวิค่ะมาฮู้ฮู้ยังไม่เหนื่อยเนอะเพิ่งเริ่มท่าแรกนะคะนี่เป็นแค่เริ่มต้นเองนะค่ะแล้วก็เบรกนะคะเดี๋ยวเราจะทำอ่ะท่าที่สองนะกระโดดนะคะ jack cross นะคะมาพร้อมแล้ว squat หนึ่งทีไขว้ขาหนึ่งที squat ไขว้ขาสลับข้างยกมือขึ้นด้วยนะคะเหยียดแขนขึ้นตรงๆเลยได้ใช้หัวไหล่ด้วยดีค่ะใครที่รู้สึกว่าทำตามกุ๊กแล้วมันไวเกินไปไม่ไหวก็ทำให้ช้าลงได้นะคะไม่จำเป็นต้อง speed เหมือนกุ๊กนะสี่วินะสาม สอง หนึ่งโอเคค่ะมาหายใจลึกๆออกยาวๆท่าที่สามนะคะเราจะทำเบอร์ปี้นะคะอันนี้ได้ทุกส่วนเลยจริงๆยกตัวขึ้นมาแล้วก็โดดนะคะถ้าโดดไม่ได้เนาะก็แค่ยืดตัวอย่างเดียวก็พอค่ะมาจัมกระโดดพยายามลงปลายเท้านะคะหย่อนหัวเข่าเวลาที่เรา landing ลงมานะมาค่ะจัมดีค่ะถอยเกร็งหน้าท้องตอนที่โดดไปเกร็งหน้าท้องเป็น plank และโดดเข้ามาให้ใกล้มือมากที่สุดเลยค่ะโอเคเยี่ยมมากๆมามาอีกหนึ่งท่านะคะต่อไปนะเราจะทำท่า plank นะคะแล้วก็ดึงเข่ามาทีละข้างค่ะพร้อมแล้วเราไป run พร้อมๆกันเลยเกร็งหน้าท้องไว้เกร็งก้นค่ะดึงหัวเข่าเข้ามานะคะให้ใกล้ช่วงข้อศอกมากที่สุดเลยมาหัวไหล่จะอยู่เหนือข้อมือค่ะพยายามกระจายน้ำหนักของฝ่ามือดีๆนะลงน้ำหนักมือให้กระจายทั่วฝ่ามืออย่าลงแต่ข้อนะคะมาสิบวิสุดท้ายนะคะใครไหวลองเร่ง speed สาม สอง หนึ่งเย้โอเคยกตัวขึ้นมาเบรกนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาทำท่าที่หนึ่งกันใหม่นะวนอีกรอบหนึ่งนะคะลืมไปหรือยังหายใจลึกๆออกยาวๆ squat ค่ะ squat แล้วก็ขาขวาไขว้ไปทางฝั่งข้างซ้ายน้ำหนักอยู่ที่ขาด้านหน้านะคะเข่าชี้ตามปลายเท้าย่อดีค่ะหา balance ของตัวเองดีๆหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกสู้ๆนะคะทุกคนทำได้อยู่แล้วนะใช้เวลาแค่สิบห้านาทีนะคะก็ burn ทั้งตัวจริงๆห้าวิค่ะมาสอง หนึ่งเบรกโอเคเปลี่ยนข้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นบ้างนะคะโอเคเช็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 คมาเซตท่าขากว้างๆไว้ค่ะ squat นะคะย่อขาซ้ายไขว้ ใครที่ทำแล้วนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เบรกได้นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าการเล่นฮิตนะคะ มันค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าเราเบรกแค่สิบวิเองด้วยนะคะ อันนี้เข้าใจเลยเย้ มาท่าที่สองนะคะ Squat กระโดดนะคะ jack cross นะคะ cross jack โอเค พร้อมแล้ว ไปค่ะ ย่อ ไขว้ อย่าลืมไขว้ขาสลับข้างด้วยเนาะเข้า ออก ใครไหวกดสะโพกลงลึกๆเลยค่ะ ต้นขาจะได้ทำงานเยอะๆ มาท่าต่อไปเบอร์ปี้นะคะ ให้กระโดดไปข้างหลังแล้วก็ดึงกลับมาค่ะ แล้วก็โดดอีกทีหนึ่งนะคะ มาพร้อมแล้วนะคะ พยายามให้มือกว้างๆไว้นะ มาค่ะ เริ่มเลย จัม ดึง โดด ถอย ดึง โดด เยี่ยมเก่งหน้าท้อง ถอย ดึง โดด Come on สู้ๆมา ฮู้ฮู้ทำได้ค่ะ สิบวิสุดท้ายนะคะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง อีกทีหนึ่งจ้ำชูเยี่ยมมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปเราทำแพลงค์นะคะ แพลงค์ดึงเข่านะ มาพร้อมแล้วนะคะ เก่งหน้าท้องเก่งก้นไว้เลย ยกเข่าขึ้นมาค่ะ แล้วดึง ถ้าไม่ไหวทำช้าลงนะคะ ถ้าไหวเร่งสปีดให้ไวที่สุดเลยนะคะมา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 นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว สิบวิสุดท้ายค่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ เยี่ยมมาก เบรก สิบวินะคะ ยังไม่จบนะ เรามีต่อนะคะ เดี๋ยวเรามากระชับกล้ามเนื้อกันนะคะ ให้วางเข่าลงที่พื้นเลยค่ะ วางมือข้างซ้ายนะคะ แล้วก็เหยียดขาข้างขวายกขาข้างขวาออกด้านข้างแบบนี้ เราจะ tone up กันนะคะ โดยการกระชับกล้ามเนื้อนะคะ ช่วงด้านล่างค่ะ เน้นไปเลย ด้านข้างลำตัวหรือสะโพกค่ะ ให้เราเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยก็จะได้ oblique ด้วยนะคะ มาค่ะ ยกขึ้นให้สูงที่สุด อย่าใช้แรงเหวี่ยงนะ ให้เราเกร็งขึ้นเกร็งลง มา ยกขึ้น up สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เบรกนะคะ เปลี่ยนข้างสลับ ตั้งเข่าขวานะคะ ยกขาข้างซ้ายขึ้น พยายามให้ตัวตรงนะ เกร็งหน้าท้องไว้พร้อมแล้วไปค่ะ Exercise กันเลย ยกขาซ้ายขึ้น up ใครที่อยากมีก้นนะคะ ที่สวยกระชับนะคะ ลองเอาท่านี้ไปฝึกเลยนะ รับรองว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เบรกค่ะ เย้ โอเค ท่าต่อไปนะคะ วางมือตั้งเข่านะ ให้เรายกขาข้างขวาไปด้านหลัง แล้วก็ออกด้านข้างค่ะ มา พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ขาขวา พุชไปทางด้านหลังเหยียดให้ตรงเลย แล้วก็เปิดเข่าออกด้านข้าง เวลาเราพุชไปทางด้านหลัง เหมือนเราต้องการถีบอะไรที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถีบแล้วก็ดันขึ้นสูง อย่าให้หลังแอ่นนะ เวลาเราเปิดเข่าออกด้านข้างนะคะ งอเข่า เก้าสิบ แล้วก็ยกเข่าให้สูง สังเกตตัวต้องนิ่งตลอดเวลา เกร็งหน้าท้องเยอะๆ อย่าให้มันไปลงหลังนะคะ อันเนี้ยได้ก้น firm แน่นอนก้นเด้งนะคะ ทั้งก้นด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้วย เบรกค่ะ มา เปลี่ยนข้างค่ะ สลับนะคะ มา รอรอแป๊บหนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค ไปเลยค่ะ ขาซ้าย push and pull ใครรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเมื่อยนะคะ พยายามหายใจลึกๆ ใช้ลมหายใจของเรานะคะ ช่วยในการออกแรง ห้าวิสุดท้ายนะ สอง หนึ่ง เย้ เยี่ยมมากเลย โอเค ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งท่านะคะ ให้เรานอนลงนะคะ เราจะเล่นหน้าท้องค่ะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ หายใจเข้า sit up นะคะ ยกตัวขึ้นมา เวลาขึ้นหายใจออกค่ะ ส่งแขนไปด้านหน้าก็จะช่วยให้เรายกตัวขึ้นมาได้สูงนะคะ แต่เวลาที่เราขึ้น เราจะต้องเกร็งด้วยนะ อ่า เกร็งด้วย หรือถ้าใครทำแล้วใช้แขนช่วยแล้วยังยกขึ้นไม่ได้ ก็เอาเท่าที่เราได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร มาดูท่าต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ เป็นการทวิสต์นะคะ ได้ออปลิกด้านข้างด้วยนะคะ เอาเข่ามาหาศอกตรงข้ามกัน พร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะ ให้เรากดสะโพกก้นเราจะต้องอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมนะ ไม่ขยับค่ะ ขาจะงอแล้วก็เหยียด งอแล้วก็เหยียด พยายามยกสะบักหนึ่งข้างขึ้นมาเพื่อให้ไปใกล้กับหัวเข่านะคะ ให้ศอกใกล้หัวเข่ามากที่สุด อย่าเกร็งคอนะ สิบวินะคะ มาค่ะ มาค่ะ ใครไวได้ไวเลยนะคะ มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ โอเค เบรกค่ะ มายกตัวขึ้น เราจะกลับไปทำท่าที่หนึ่งกันใหม่ของ tone up นะคะ มาค่ะ วางมือซ้ายตั้งเข่าข้างซ้ายแล้วยกขาขวาขึ้น พร้อมแล้วยกขาขวา ยกขึ้นมาเลยค่ะ up down up down เกร็งหน้าท้องไว้นะ หายใจออก ดีค่ะ พยายามเปิดช่วงลำตัวนะ ให้ตรงนะคะ แบบนี้เลย อย่าคว่ำตัวลงด้านล่างนะคะ ถ้าเราเมื่อยคอเราอาจจะมองที่มือข้างซ้ายก็ได้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างนะคะ เบรก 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 เป็นไงบ้างคะ เราได้ทั้ง Cadio ได้กระชับพร้อมๆกันเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ กับการออกกำลังกายแค่ สิบห้า นาทีเอง เหนื่อยหน่อยนะ แต่คุ้มค่ะ มายกขาข้างซ้ายขึ้น มาค่ะ สู้ๆ นิดเดียว เราทำเซตนี้เซตสุดท้ายแล้วนะคะ มา ห้า วิสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เบรกค่ะ โอเค มา เราจะวางมือตั้งเข่านะคะ พยายามขยับเข่าให้กว้างนิดนึงค่ะ ถีบขาข้างขวาไปด้านหลังเกร็งก้น แล้วก็งอเข่า เปิดเข่าออกด้านข้างนะคะ มา ล็อกลำตัวให้นิ่ง มาค่ะ ไปด้วยกันนะ ทำได้อยู่แล้วนะคะ สู้ๆเลย หายใจลึกๆออกยาวๆนะคะ จะเราจะได้หายเหนื่อยได้ไวนะคะ การที่เราหายใจลึกๆเนี่ย มันจะทำให้เราแบบเหนื่อยน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเราแบบหายใจสั้นถี่สั้นถี่สั้นถี่นะคะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งหายใจสั้นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรายิ่งเหนื่อยเข้าไปกันใหญ่เลยค่ะ อ่า เราจะต้องควบคุมลมหายใจของเราให้ได้นะคะ ถ้าเราควบคุมลมหายใจของเราได้ค่ะ เราก็สามารถเอามันเนี่ยไปต่อยอดในการออกกำลังกายประเภทอื่นได้เลยค่ะ มาต่อนะคะ ต่อไปเปลี่ยนข้างข้างซ้าย มาเหยียดขาไปด้านหลัง อย่าลืมนะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ ยกเข่าออกด้านซ้าย เปิดเยอะๆเลย หายใจเข้า และหายใจออก สู้ๆนะคะทุกคน ทำได้อยู่แล้ว ตอนนี้ทุกคนเหมือนกันค่ะ ก็คือเมื่อยนะคะ แต่เราต้องอดทนนะคะ ไปให้ถึงเส้นชัย มาค่ะ ห้าวินะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เย่ เบรก สิบวินะคะ โอเคมาค่ะ ลดตัวลงนอนนะคะ sit up นะคะ งอเข่านะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกเป่าปาก มาอีกสองท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ของการเล่นฮิตวันนี้ ได้ทั้ง burn นะคะ ได้ทั้งกระชับกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มา สิบวิค่ะ สู้ๆค่ะ เวลาลงเกร็งหน้าท้องแล้วก็ landing เบาๆนะ ก็คือเราจะไม่ปล่อยตัวเราทิ้งลงแรงๆนะคะ ให้เกร็งไว้ด้วย มาท่าสุดท้ายนะคะ twist นะคะ เราจะทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ถ้าใครไหวพร้อมแล้วลุยพร้อมกันไปค่ะ มาค่ะ สู้ๆ นิดเดียวนะคะ มามามา หายใจออก หายใจออก เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ฮู้ฮู้ เยี่ยมมากๆ ตบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการฝึกฮิตวันนี้ตอนเช้าๆนะคะ เป็นยังไงฝากคอมเมนต์บอกกุ๊กด้วยนะคะ
เยี่ยมมากๆเลย เป็นไงบ้างคะ ดูเหงื่อ <sighs> ไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ เหงื่อได้ขนาดนี้ โอเค ถ้าใครอยากฝึกต่อนะคะ รันทั้งหมด สอง เซตนะคะ มีทั้งกระชับกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็ burn แคลอรี่ด้วย Cadio ด้วย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ